อย่ามึงไม่ต้องใส่เพิ่มสิถ้ามึงใส่เพิ่มกูยิ่งเยอะกว่าเดิมมีจักรแล้วกินอะไรอยู่เนี่ย
ไม่มั่วก็ดูตามเขามาแล้วก็ใส่แบบนี้เลย
มึงแค่วางแล้วกูหยิบเนี่ย
ไม่ใช่จื้อมันแค่ใส่ให้ไปตามพิมพ์ก็พอแล้วสุดท้ายมันเอามาตัด
มึงคน
มันจะไม่ทะเลาะกันสักวันหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
มันจะตาย
เสียงนกกรุงหัวจุกมันริก จอก จอกลิกที่แกก ไม่เคยฟัง
เคยฟังดังมาก
ถ้าเคยฟังต้องร้องได้เสียง
นกโยมันร้องลิกลิก
ไป ได้ไม่ร้องมึงร้องไม่ได้
ก็มันร้องไม่ได้ท่อนนี้มันร้องมันจับจังหวะร้องยังไงอะท่อนนี้นะ
ฟัง จอกก่อน
อ่ะ
จอก
จอ เนี่ยมึงยังสอนไม่ได้เลยมึงยังสอนไม่ตรงเลย
มันเป๊ะยังนกกรงหัวจุกมันลิก จอกกิ๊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 กจอกจอกกิ๊กกุลิติกแกวกนี่กูแกะมากูลง TikTok ไปสองล้านวิวทุกคนไปติดตาม TikTok ขงจื๊อได้
ก็จะเก่งเกินก็จะเก่งเกินก็จะเฟี้ยวเกินอะ
ก็จะเฟี้ยวเกิน สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะวันนี้อยู่กับ
จักรแหล
จักรแหล
จักรแหลน
จักรแหล
จักรแหลนคนสวย
อันหลังกูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
จักรแหลคนเหี้ย
อ่ะมึงนี่
ก็มึงคนเหี้ย
มึงนี่
ถึงเป็นคนเหี้ยก็มีหัวใจ
ไอ้อย่างวะ
ยอมรับตรงตรงเลยว่าชอบเธอคนนี้ไม่รู้เวลาพูดอะไรคำคมออกไปต้องมีเพลง เหมือนมันเหมือน TikTok เวลาเราเล่น TikTok เราพูดอะไรคมๆปุ๊บต้องมีเพลงต่อ
อ่าบอกแล้วก็ไป
ก็แล้วกันไป ทำอะไรจักรแล้วันเนี้ย
เฮ้ยเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ง่ายไปเปล่า
ก็คือขงจื๊ออะเคยกินมัชเมลโล่ปิ้งแล้วเคยทำมัชเมลโล่เองแล้ว
เออเอ้ย มันไม่รอดเราก็เคยทำเอาดิ
นี่มันต้องมันต้องเกิดมันต้องเกิดนะเคยทำมัชเมลโล่ปิ้งมาแล้วทุกคนทำเองด้วยนะมัชเมลโล่อะแล้วสำเร็จด้วย
สำเร็จ
นี
แต่ว่าอาจจะไม่สำเร็จแต่ว่าแต่สำเร็จ
่ อาจจะไม่เฟี้ยวเท่าไหร่ เย้มัชเมลโล่ก็เฟี้ยว แต่ก็สำเร็จ
ใช่
ใช่แต่ว่าวันนี้กลับไปดูคลิปมัชเมลโล่วันนั้นก็เลยคิดว่ามัชเมลโล่นี่มันทำอะไรได้บ้าง
อ่า
อ่าทำอะไรได้บ้างนอกจากเอามานั่งเสียบไม้แล้วก็ปิ้ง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 อ่ะแล้วเราไปเห็นเมนูหนึ่งที่มีชื่อว่า
นูกัส
นูกัสเหรอ
ใช่นูกัสหรือว่า
นูกัสนี่ต้องไปฉีดยาบาดทะยักไหม
ไม่ใช่นั่นมันนูกัส
เอ้าก็นูกัสเดียวกันนะ
ไม่ใช่คนละ
นูกัสมากัสมูกัสไปฉีดยาบาดทะยักอะ
ไม่นี่มันนูกัสไม่ใช่นูกัส
นู นูกัสเหรอ
กัส
งูกัดที่แขน
นูกัสที่แขนก็เอาเชือกรัดที่ต้นแขนกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจนี่
อ่ะถ้านูกัสที่คอ
นูกัสที่คอก็เอาเชือกรัดคอให้แน่นแล้วก็ผูกคอตายเลยจบ
นี่แหละต้องบอกว่างูกัดที่หัว
อ๋อเหรอผิดที่เหรอโทษโทษโทษ
<laughs> มากัดคอกูว่ารัดได้แค่คออ่ะมึงอย่าให้กูไปรัดคางรัดอะไรมันรัดไม่แน่น
โอ้ไม่รู้อ่ะใครจะไม่รู้
<laughs> เออเลยไม่ถึงรังสิตดอนเมืองเลย
จบเลยโดนกัดคอจบ
โอเคเมนูชื่อว่านูกัส
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือตังเมไต้หวัน
ตังเมไต้หวันเป็นเมนูของไต้หวันเหรอ
ไม่ใช่นะมันชื่อว่าอย่างนั้นนะ
คือ มันก็เป็นเมนูของหวานแหละใช่ไหมเอาจริงๆแล้วอะแต่มันจะออกมาคล้ายๆตังเมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ชื่อจริงๆเลยคือตังเมไต้หวันเลยมันมีขายด้วย
ตังเมไต้หวัน
ใช่
จบ
นูกัส
นูกัสถ้านูกัสที่คอเราไง โอเควันนี้ขงจื๊อจักรแลจะมาทำนูกัสเนี่ยมึงไม่พูดอ่ะ
กูก็เลือกอยู่ว่าจะตังเมไต้หวันหรือนูกัส
เอาพี่แหลนพูดนูกัสแล้วพี่จื้อพูดตังเมไต้หวันพร้อมกัน
โอ้
สามสองหนึ่งวันนี้ขงจื๊อจะมาทำตังเมไต้หวันเนี่ยมันก็เกินมาคำหนึ่งเนี่ย
นูกัส
ไปดู
โอ้โหโยนจริงนี่
เอา
โยนจริงนี่มันเจ็บนะนี่
มึงให้กูโยนปลอมหรือไงล่ะ
มันเจ็บนะ
เจ็บ
โอ้โห
เมื่อไรก็โทรมา
พอมาตอนนี้เลยแหละกูเจ็บมาก
เอาวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
มีมาเป็นโล่
มัชเมลโล่แครกเกอร์
ใช่ แครกเกอร์รสอะไรก็ได้ที่เราอยากกินแล้วก็เนย
ออคิดเนย
เนยอันนี้เป็นแบบว่าที่เราอยากเอาใส่ในนั้นอะ
ก็คืออันนี้เป็นอัลมอนด์เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ Brazil nut hazelnut แล้วก็พีแคนนะครับทุกคน
เป็น ถั่วรวม อ่าต่อไปเป็นลูกเกดสีทอง
ผลไม้เขาเรียกว่าอะไรผลไม้อบแห้ง
เอาผลไม้อบแห้ง
อะไรก็ได้ถ้าอยากจะใช้นะทุกคนถ้าอยากจะทำตามก็คือวันนี้ชัวร์ว่าอร่อยแน่แม่จ๋า
อะไรก็ได้ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วก็มีนมผงครีมเทียมเทียมแค่นี้เลย
นมผงแค่นี้เลยใช่ไหม ขั้นตอนแรกคืออะไร
เปิดแก๊สก่อนเดี๋ยว
เปิดแก๊สก่อนนะครับทุกคน
เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน
เปิดอย่างแก๊สแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแซดบ่อย
ผู้ชายเซตบ่อย
ชายแซดบ่อยก็เอาก็ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยไง
อ๋อ
ก็พูดไปแล้วว่าแซดอย่างบ่อยแล้วก็บอกว่าแซดบ่อยอีกจะเป็นอะไรมันจะมีอะไรให้เถียงกันตลอดเวลาเลยไงจะอยากสงสัยในทุกคำพูดของกูเหรอกูพูดอะไรไปเนี่ยคิดบ้างไหมไอ้ทำจมูก
อะไรวะแล้วคุณต้องทำยังไงต่ออ่ะ
กูไม่รู้จะด่าอะไรกูมองเห็นอะไรกูก็ด่าอย่างเงี้ย
ไอ้เจ้าหูใส่เนยลงไปก่อน
บอกคนดูหรือยัง
ใส่เนยลงไปก่อนนะคะใส่เข้าไปเท่าไหร่ดีนะไปเท่านี้ก่อนละกัน
จักรแล้อย่ามั่วดิเนี่ยเวลาทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จเพราะมึงมั่วปริมาณไงแล้วยิ่งเป็นของหวานอ่ะมันต้องตวงหรือเปล่า
เขาไม่ได้บอกวัตถุดิบมา เขาไม่ได้บอกว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่
ว้ายก็บอกวัตถุดิบนี่แหละถ้างั้นจะมีวัตถุดิบตรงนี้ได้ยังไงว้าย
ไปคนไปอย่าพูดมากเนยละลายยัง
ละลายแล้ว
ใส่
เร็วขนาดนี้เหรอวัตถุดิบหลัก
ไม่ไม่มันถามว่าเนยละลายยังยังไม่ได้ใส่นี่แกะเฉยๆเลยควรจะใส่
มึงพูดคำว่าใส่เมื่อกี้พูดคำว่าใส่ไอ้เจมส์กรอเปิบ
เนยละลายยัง
ละลายแล้ว
ใส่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 
ทุกคนครับผมไม่ได้ผิดนะครับ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ผิด
คือเรื่องเมื่อกี้แล้วผมได้ยินจริงๆนะครับว่าจักรแหลนพูดว่าใส่เนาะ
ใส่ มันร้อนยังไงมันดูไม่ร้อนเลยอ่ะ
แน่จักรแลเปลี่ยนเรื่องนะครับทุกคนอันนี้คือไม่ยอมรับในสิ่งผิดพลาดของตัวเองเนาะแล้วรู้ว่าตัวเองผิดแหละแล้วก็เปลี่ยนหัวข้อไปแล้วก็ได้แต่ยิ้มกริ่มๆว่าเฮ้ยเธอแม่งชอบแกล้งกูตลอดเลยวะแต่ความจริงแล้วผมไม่ได้แกล้งนะ <laughs> เร็ว ใส่อะไรต่อ
ดมดมดมหอมไหม
ชิมได้ไหม
เอ้า
เอ้า
ชิมได้ไหม
<laughs> ได้มึงทำขนาดนี้แล้วชิมได้อยู่แล้วเหรอจื้อ
อืม
อร่อยเลยปะ
มันสุดยอดอ่ะ
มันก็สุดยอดเลยปะ
มันอร่อยกว่าที่เราทำวันนั้นหรือเปล่า
ไอเจมส์มึงอย่าถามดิอะไรก็อร่อยแบบที่เราทำทั้งนั้นอ่ะ
กูว่ามันน่าจะร้อนแล้วแหละเนาะเราใส่ลง
ใส่เลย
อุ้ยดูดิ
เอา
ไม่บอกคนดูอะ
อ่ะมันมีอีกถุงนึงมีถุงนึง
เมื่อกี้ไอ้จื้อบอกว่าใส่เลยเมื่อกี้ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเอาว่าต่อ
หลังจากเนี้ยคนเรื่อยๆห้ามหยุดมือจนกว่ามันจะละลาย
อ้าวให้หน้าที่กูแบบไม่หยุดเนี่ย
ที่เหลือกูจะเป็นคนดูแลเองเราสามารถใช้แครกเกอร์รสชีสหรือว่ารสอะไรก็ได้ที่เราชอบเลย
คือความจริงแล้วอะอะไรที่คิดว่ามันเหมาะเหมือนแบบถ้าคิดว่าเป็น feel เหมือนพวกอะไรนะเครปอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรที่แม่งเหมาะก็ใส่ได้หมดเลยนะทุกคนมันจะระเบิดใส่กูไหมถามจริง
อ่า ไม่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 
มันก็จะกลายเป็นแป้งเหมือนที่เราทำมาร์ชเมลโล่ตอนนั้น
ใช
อ๋อ ก่อนที่มันจะเป็นมัชเมลโล่ก็คือเอามันกลับสู่สภาพเดิมก่อนที่มัน่จะโตเต็มวัยนี่แหละทุกคนเอ้ยมันก็ได้แค่กับอาหารนี่แหละที่มันจะเอากลับไปสู่สภาพเดิมได้เนาะเหมือนย้อนเวลาแต่คนเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้เอ้า
ใช เอ้า
อยู่ๆก็คมไอ้เหี้ย มีดเหรออันนี้คือผมก็โวยวายแกล้งโวยวายเหมือนกันแหละเพราะว่ามันดูไม่ดี
เราใส่นมลงไปให้มันหอมๆนะคะ
เอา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 อุ้ยผงใส่งี้เลยเหรอ
นมหอม เออมันจะได้หอมนมไง
ทำไมมันดูไม่ทั่ว
จือก็คนให้มันทั่วเฉยๆไหม
มึงมีอะไรที่มันใหญ่กว่านี้ป่ะที่คนได้อะตะหลิวมีไหมตะหลิว
เขาบอกว่ามันจะติดตะหลิวว่ะมีตะหลิวนะ
เหรอกูรู้สึกว่านมมันไม่ทั่วไงเออนี่ไงมันก็ไม่ติดหรอกมันเนื้อเดียวกัน
แล้วก็ซิลิโคนเออเออก็ใช่ก็
ติดติดติดจักรแล้วมั่วมั่วมันติดก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันติดตะหลิวมีไหมตะหลิว
ต่อไปใส่แครกเกอร์ลงไปนะคะใส่เลยเพราะว่ามันก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
อุ้ยใส่เลยเหรอ โอเคโอเคเอา
ก็คนไปเรื่อย
เอาเราไม่ต้อง
ไม่ต้องทุบเหรอ
ไปตำเหรอ
ๆไม่เดี๋ยวเราใส่ไปเลยแล้วก็คนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราพออัดใส่พิมพ์อ่ะเราก็จะตัดไงเข้าใจไหม
ไอ้ไม่ใช่มันต้องเล็กกว่านี้เปล่าเออไม่มึงต้องแบบให้มันขักกว่านี้หน่อยเมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่ามึงไม่ต้องใส่เพิ่มสิถ้ามึงใส่เพิ่มกูยิ่งเยอะกว่าเดิมมีจักรแล้กินอะไรอยู่เนี่ยอ้าวกูถามมึงทีดิ
อ๋อ ไม่ใช่ เนี่ยไม่แล้วไม่แล้วโอ้โหไม่แล้วไม่แล้วให้มันอยู่ในกระทะดิ
กูก็บอกมึงแล้วไงว่ามันต้องแค่ก่อนไหม
ไม่แล้วไม่แล้วไม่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 
โอ้ยไม่แล้วไม่ของจริงด้วย
หักก่อนไหม
ไม่ไม่หักก็ในคลิปเขาไม่หัก
ไม่ไม่
มันเขาจะทำเยอะไงอันนี้มึงทำน้อยเนี่ย
เลย ไม่น้อยไม่น้อยเยอะเหมือนกัน
อะไรของมึงเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะคนล้วนได้ยังไงเนี่ยมันคาแครกเกอร์เนี่
เอ้ยมันเป็นอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วจื้อ
ย มึงก็หักหน่อยให้มันเล็กๆกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้แล้วทีเนี้ยมันจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ไหมมันก็ย้อนกลับไม่ได้แม่งชอบยัดมั่วแหละน่ะ
ไม่มั่วก็ดูตามเขามาแล้วก็ใส่แบบนี้เลย
มันน้อยอ่ะเนี่ย
ถ้าใส่แครกเกอร์อีกถ้ามันน้อยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่ามาร์ชเมลโล่เรามันน้อยและแครกเกอร์มันใหญ่เนี่ยมึงทำอะไรมันก็เป็นแครกเกอร์ไปหมดมึงเข้าใจไหม
มันถูกต้องอยู่แล้ว มันเข้าใจมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วจื้อเนื้อของพวกนี้จะเยอะกว่ามาร์ชเมลโล่
แล้วจะเรียกว่ามันเป็นวัตถุดิบหลักได้ยังไงถ้ามันเยอะกว่า
ก็มาทำให้ทุกอย่างไป
เนี่ยคนดูก็เลยไม่ได้ทำตามกลัวทะเลาะกับแม่แล้วเดี๋ยวถ้าทำกับแม่เนี่ย
ใส่ถั่วอบแห้งลงไปอย่าให้ติดขอบกระทะเลย
โอ้โหกูต้องทำยังไงกูถามมึงทีดิเหี้ย
พูดคนดีๆคนดีๆ
มึงคนอ่ะ กูอยากรู้มึงจะทำยังไงกับมัน
อ๋อ
มึงดูมึงใส่แครกเกอร์โคตรใหญ่อะ
กูรู้แล้วปัญหาไม่อยู่ที่แครกเกอร์ปัญหาอยู่ที่อะไรปัญหาอยู่ที่อันนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แครกเกอร์
ปล่อยปล่อย นี่
โอ้ยติดอยู่ในทัพพีหมดเลย
แล้วบอกแล้วมันมันติดไงมึงจะใช้ทำไมแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เร็วเร็วมันจะติดนี่
โอ้โหโอ้โห อ่าได้ได้ได้ปิดไฟเลย ปิดแล้ว
ได้จริงๆ
มึงจะบอกกูทำไมเมื่อมึงปิดแล้วอ่ะมึงหยุดบอกอะไรที่ตัวเองทำแล้วดิ
ทำทำยังไงก็ได้ให้กระดาษมันเข้าไปอยู่ในนี้หรือว่าคุณต้องทำงานฝีมือเนี่ย
กูเอง ต่อไปนะครับทุกคนใช้กระดาษใสขาวทำให้มันเป็นพิมพ์ทำไม่เป็นเลยได้อยู่
มามากูทำให้มา
ได้อยู่ได้อยู่นี่
ไม่ได้กูทำให้ดีกว่า
อย่าอย่าได้อยู่ ขาดแล้วได้แล้ว
เนี่ยกูทำดีกว่า ร้อน
วางวาง
ไม่ไม่ต้องวางในนั้นแล้วมันร้อน
ก็วางไว้ก่อน
มันร้อนกระทะมันร้อนเอาไว้นี่
มึงวางนี่มันก็จะไหม้ผ้ามึงเห็นไหมเนี่ยมึงวางแล้วกูจะถือเนี่ยมึงวางแล้วกูก็จะหยิบเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
มึงแค่วางแล้วกูหยิบเนี่ย
อันนี้อันนี้อัน
อยากจะโทรว่ามีไอ้นี้มึงแค่วางเนี่ยกูก็ถือไปแล้วเนี่ยแค่เนี้ยมึงฟังกูหน่อยดิไอ้เหี้ยมึงเป็นไรต้องให้กันพูดคำหยาบหรือไงไม่ได้พูดกันนานเนี่ยคำหยาบเนี่ยฮะทำไมต้องชอบให้ด่าวะ
เอาออกจากกระทะ
ก็แค่วางแล้วกูก็จะหยิบถือเนี่ยมึงแค่อยากจะโชว์ว่ามีที่วางรองกระทะเนี่ยที่บ้าน
ใช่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 มี
อะไรนักหนาวะมึงทำอย่างเงี้ยกล้องจะเห็นได้ยังไงเห็นไหมไอ้เจมส์ก็ต้องขยับไป
อย่าว่ากูเยอะ
กูต้องพามึงไปโรงพยาบาลศรีธัญญาไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะหรือว่าจะไปศรีมหาโพธิ์
ไปอินเดียเหรอ
เออไม่รู้จักไม่รู้จักเด็กภาคเหนือไม่รู้จักมันเป็นโรงพยาบาลบ้าของอุบล
เอ้าก็กูอยู่ลำพูนนี่
เอ้า
เอ้า
ก็กูพูดแล้วไงว่ามึงคนเหนือไม่รู้จักแล้วสิ่งที่กูพูดมันผิดตรงไหนมันผิดตรงไหน
กูมีคำถามว่ะจื้อ
อะไรมึงมีอะไรมึงพูด
มันจะไม่ทะเลาะกันสักวันหนึ่งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
มันจะตายเลยเหรอถ้าเราไม่ทะเลาะกันเนี่ย
กูไม่เคยอยากทะเลาะเลยทุกคนผมไม่เคยอยากทะเลาะกับจักรแล้เลยจริงๆผมสาบานได้แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันน่าไหมล่ะแค่บอกให้วางเนี่ยวางได้ไหมวางเสร็จปุ๊บผมก็จะได้จับอาถือไว้มันก็ได้แต่อยากจะโชว์ว่าตัวเองมีที่รองกระทะ
โมโหว่ะ
ไอ้คนโมโหใครมากกว่า
โมโห
ไม่ได้ไม่ได้สวยของกูเลยไม่ได้สวยของกูเลยเนี้ย
เอ้าก็ไม่ขาดก็ไม่ขาดก็ไม่ขาด
อันนี้คือแบบว่าบูลลี่นะ
ใส่ลงมา
เสร็จแล้วนะทุกคนต๊อกโบกิ <laughs> คืออะไรมันชื่ออะไรนะ
นูการ์ด
นูกัตนะครับทุกคนเป็นขนมที่ทำจากมาร์ชเมลโล่ใส่แม่พิมพ์นะครับทุกคน
ใส่ลงไปเลย
ก็บอกว่าใส่แม่พิมพ์กูจะใส่อยู่กูกำลังจะใส่แล้วมึงก็จะมาเหมือนอยากออกออเดอร์ออกคำสั่งว่าใส่เลยใส่เลยใส่เลยอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่กูกำลังจะใส่อยู่แล้วอะทุกคนดูดิแล้วมันจะเป็นแม่พิมพ์ได้ยังไงกูถามทีดิเพราะว่าแคคเกอร์มึงเลย
อยากให้มันเข้าพิมพ์ ไม่ ไม่ใช่จื้อมันแค่ใส่ให้ไปตามพิมพ์ก็พอแล้วสุดท้ายมันเอามาตัด
แล้วพอมันเป็นแคคเกอร์อะมันกลมมึงเห็นไหมแทนที่มึงจะหักเป็นชิ้นเล็กๆให้มันเท่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันไม่จำเป็น
เท่าคนอื่น
มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะขนาดนั้น
ไม่เคยมีอะไรเป๊ะหรอกช่องเราอะจะให้มีอะไรเป๊ะๆสักอย่างหนึ่งมันไม่ได้เลยหรือไงหรือว่ามันต้องให้ไม่ดีต้องให้มันผิดส่วนผสมผิดสูตรอะไรไปอย่างนี้เหรอ
ไม่ผิดไม่ผิดบางอย่างทำตรงสูตรแล้วเข้าใจป้าเวลาเขาเขียนน่ะเขาอาจจะไม่ได้ทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไปโทษคนอื่นแล้วไง
ไม่รู้ไม่รู้ก็ดูมาจากเน็ตแบบเป๊ะๆเลยใครจะไปรู้ว่าออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ไปโทษคนอื่นนอกจากโทษตัวเองแล้วไง
ก็โทษตัวเองไปแล้วแล้วก็
เป็นตัวอย่างให้น้องๆได้ไหมเป็นคนที่แบบอันนี้ได้ไหม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเคครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหนูกัดของเรา
นูกัน
<laughs> เอาไปใส่แม่พิมพ์แล้วก็ทำให้มันแบบว่านี่อย่างนี้
ขลุบฟึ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 
เพราะว่ามันจะเป็น feel เหมือนเอ่อบราวนี่อ่ะอ่าเรารอให้มันแห้งปุ๊บเราตัดออกมาเป็นชิ้นแล้วก็มาลองชิมกันว่าหนูกัดของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ่า ไม่ใช่จริงกันนะคะ
สำหรับพวกเราก็น่าจะแบบนานอยู่แต่ทุกคนก็คงหนึ่งวินาทีไป โอเคทุกคนเราแช่แข็งเสร็จแล้ว
เย้
หนูกัดหนูกัด
นูการ์ดนูการ์ด
อ่าพอแช่แข็งแล้วปุ๊บอย่างนานอะประมาณเกือบสามสิบนาทีอะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นก้อนแข็งอย่างนี้
เลยล่ะ ใช่ มันไม่ได้แข็งปักแต่ว่ามันจะมีความหนึบหนับอยู่สัมผัสมันจะมีความหนึบมันไม่ได้แข็งเหมือนตังเมไทยเราอะมันจะมีความหนึบนิดนึง
เออว่ะ เปิดดูเลยไหม
ไปดูเลย
โอเค
โอ้
โอ้ย
บ
ดูลักษณะภายนอกก่อนจักแลใจกูนะเหมือนหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วด้วย
อ๋อไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกไม่
อย่าดูถูกของกินได้ไหม
มึงเลยมึงเลยมึงอ่ะมึงหมดเลยเมื่อกี้แล้วก็เราก็จะหายไปชิ้นสี่เหลี่ยม
โอเค
เล็กๆอ่า มันจะมีความหนึบนิดนึง
หุยมัน
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เนื้อมันดูแบบว่ามันเป็นตาแซ่บอ่ะทุกคน
มันมีความจะหนึบหนับแต่ก็ไม่ได้หนึบหนับขนาดนั้นแต่ก็จะไม่แข็งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออเออ ใช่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  โอ้ยมันดูดีที่สุดในวัดแขกเลยว่ะทุกคน
ถึงเวลาชิมแล้ว
นูกัสนูกัส
ชิมชิม
ลองดูนะ
เอาเพลงรออันนี้
อุ้ยพิซซ่าพิซซ่า
ชีสนิดนึง
เออมันดูชีส
แต่มันหอม
หอมเลยแหละ
หอมเลยอ่ะหอมเลย
เอาเอากลิ่นคือหอมเลย หอมแครกเกอร์
หอมนมหอมเนย
เออหอมนมหอมเนยหอมหอมไปหมดอ่ะทุกคน
เอ้ย จะชิมแล้วนะอยากชิมแล้ว
เอาเลยไหมน้ำลายกูไหลเหมือนกัน
<laughs> ชิมแล้วนะสามสองหนึ่ง
โอเคหนูกัดสามสองหนึ่ง โคตรอร่อยเลยเนี่ยหนึบ
ใช่มันหนึบ
หอมหวานมัน
มันลงตัวอุ้ยแล้วมันละลายไปเรื่อยๆอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
มันเป็นรอบมันค่อยๆละลายไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแครกเกอร์แบบ มันทำ
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อย
อร่อย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากทุกคนไปทำตามที่บ้านได้เลยบอกเลยหนูกัดสูตรขงจื๊อใครมาดงมาถามว่าตัวเองทำยังไงก็บอกว่าดูมาจากช่องขงจื๊อแม่งอร่อยจริงทุกคน
เคลมเคลม
ผมทำคนเดียวนะเมื่อกี้คือเห็นกันอยู่แล้วว่าฝีมือการทำผมมันแค่ไหนเนาะอย่ามึงไม่ต้องใส่เพิ่มสิถ้ามึงใส่เพิ่มกูยิ่งเยอะกว่าเดิมมีจักรแล้มึงกินอะไรอยู่เนี่ยไม่ใช่แบบคนที่ใส่ผิดใส่ถูกผมก็ต้องมาแก้มาตามเช็ดตามล้างให้อย่างเงี้ยแล้วบอกแล้วมันมันติดไงมึงจะใช้ทำไมแล้ว โอ้ยอร่อยดิแต่ทำจริงจักรแล้ในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าทั่วไปมีขายไหม
เมื่อกี้เห็นมีขายด้วย
มีขายใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเป็นขนมเหมือนขนม import นะ
อ่าก็ไม่ใช่ feel แบบขนมไทย
ใช่ใช่มันไม่ได้มีวางขายทั่วไป
ถ้าใครอยากไปทำขายก็ทำได้นะจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่ามันอร่อยจริงผมซื้อนะสมมติว่าแผ่นเท่านี้ร้อยเก้าบาทกูซื้อนะจริงๆเออไปสร้างอาชีพกันเผื่อใครที่แบบว่ายังหาอะไรทำอยู่แล้วหนูกัดจำไว้ไป
ใช่
search ใน Google หนูกัด
หนูกัดหู
กูจะกัดหน้ามึงพูดเลยไม่รู้เรื่องขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้นะครับทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องขงจื๊อนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขที่สุดในโลกในการดูคลิปขงจื๊อมีเสื้อเทพจ้าบแบบนี้บึบที่ขงจื๊อสโตร์และมีแก้วเก็บความเย็นของใน
บื้อ
แปดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงล้อเล่นความจริงเก็บได้แค่แปดถึงสองชั่วโมงแล้วนะแต่มันก็นานอยู่ดีนานเกิน
นานจนจำไม่ได้
นานจัดอะบอกเลยว่าเก็บความเย็นได้แบบนานจัดอะนานอะ
นานจริงเชื่อแล้วจะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนบ๊ายบาย หนูกัดอร่อยอุ้ยแม่งอร่อยอะอร่อยอะ
แบบ มาเจมมาชิม
กินไม่ได้ดิ
กลัวติดฟันเหรอ
เจ็บเหงือกอยู่นะ
ไอเจมไม่แปรงฟันไง
ต้มหวานยังไม่เป็นค่ะต้มหวานยังไม่เป็นค่ะ
โอ้โห อันนี้อันนี้คือนิสัยจริงๆนะหอยแหลมนะ
กูชอบตรงที่มันเหมือนจะเหนียวเหมือนเคี้ยวมันฝรั่งอะแล้วสักพักมันละลายไปเรื่อยๆอะเออ
อืมอร่อย อร่อยในด่าคนบากที่สุด
หืม
Only five, only five, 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 five. Only five, only.